ลมหนาวเริ่มมาอีกแล้ว น้องแก้วคงหลงคอยพี่ ยามพี่มาจากน้อง โอ้ บรรยากาศแน่นอนมากครับพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าเด้อ พี่ยิ่งมองและคำควร ลมหนาวนั้นหวนกลับมา สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เช้านี้อากาศแบบโอ้ แจ่มๆนะครับหกโมง ยี่สิบนาที อยู่ที่คลองแอนตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับพี่น้องเช้านี้ เช้าของวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนครับ ลมหนาวว่อยๆมาแล้วครับพี่น้อง ขี่ฟ้าพ่นกำลังสิมื่นหูมื่นตา ฟ้าแจ้งแสงทอง สีอารามมาแล้ว ท้องฟ้าสีงามๆเขียวค่อนเดิมอยู่บ่ได้ ก็เลย <coughs> ออกทรงมาซะแล้วบัดนี้มาแล้วครับมาต่อนก พาเจ้าเพชรมงคล ออกมา หาเลาะเบิ้ง จะมีนกขันบ่แถวนี้ เพื่อจะได้ มีความอิ่ม อกอิ่มใจ อภิรมย์สำราญนะครับในการต่อนกแต่ว่ามันหนึ่งล่มครับพี่น้องผมใช้สายเสาไฟไปนะครับเสาที่สองครับเพชรมงคลจังสิขันบ่ขันบ่โหเด้อเพราะลมมันแห้งครับพี่น้องลมมันแห้ง มามวนน้ำกันไปเดี๋ยวจักน้อยก็จัง สิหูว่านกสิขันบ่ขันเนาะ โอเคครับพี่น้อง เอาขันตัวละครับพี่น้องขันขันขัน ลมหนาวเริ่มมาอีกแล้ว น้องแก้วคงหลงคอยพี่ ครับท้องฟ้าสีแดงแดง ขันแล้วครับเพชรมงคลขันแล้ว นั่น อยู่เสาไฟนะพี่น้อง จังติดตามมึงด้วยครับด้วยว่าสิมีนกแถวนี้มาขันบ่ นะครับ ลุ่นไปน้ำกันครับพี่น้อง มาแล้วครับ เจ้าทิน มหาเพชรมงคลแล้วครับพี่น้อง คู่เลยครับมาหอด ลงมาครับ โอ้ บ่มีเสียงนก สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ค่ำแล้วครับหกโมงกว่าๆหกโมงแรงครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าวันจันทร์ที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนครับ ผมอ่าเอานกตัวที่ได้มื้อนี้มาให้เบิ่งครับพี่น้องที่ได้มื้อเช้าตอนหกโมงกว่าครับ ตัวบักง่ายมันนกไว้ เบิ่งได้ไล่ข้อเบิ่งนะพี่น้องเด้อ งามงามเหลือหลายครับงามอีหลีนกอ่ะ แล้วก็เป็นตาเลี้ยงตัวบักง่ายอ้วนต้นคู่อยู่ไกลเนี่ยก็ได้ยินอยู่ เสียงบ่ใหญ่หรอกครับแต่ว่าแห่งคู่เลิก คู่เลิกคู่ดีเหนียว ว่าจะเข้าได้ครับนี่นี่นี่เบิ้งครับเบิ้งความรอของเขาครับ ผมปล่อยใส่กรงร่วมครับพี่น้องผมผมไม่ได้เอาเลยเนี่ยผมปล่อยใส่กรงร่วม ว่าโดนครับคู่เลยไล่ตีมูจนๆแล้วครับนี่ นี่แหละ นี่ สุดยอดอีหลีนกผมแยกขึ้นมาแล้ว เป็นแต่ตะอ่อนบ่นี่ เขียวก้อนเดิมเอาไม้พี่น้องเบิ้งครับ ขออวดจังหน่อย ขออวดจังหน่อยของดีครับนี่เออสุดยอดเลย ใหญ่ครับเบื้องตากับหัวครับพี่น้อง ตาว่ามันเขาไส้ครับตาเนี่ยคมมันเขาไส้กาแล็กซี่เลย คนครับ ตามันเขาไส้ครับพี่น้อง ผมใส่คอขาสีดำด้วยครับเด้อ ใส่ไปแล้วเบื้องเบื้องเบื้องความงามครับใหญ่ หางเงาอาดลาด ใจเนี่ยโอ้ยมัดเท่านั้นครับเครื่องสมองกับบ่เหยียบพี่น้องเอ้ยนั่งเฝ้าอย่างเดียว สิตีนกผมอ่ะนี่ สิตีเพชรมงคลผมนี่ใหญ่ปะ สะออนบ่พี่น้อง สะออนน้ำผมปะ เขากองร่วมตีมูเลยครับเนี่ยจนผมได้แยกออกมาเนี่ย เมืองหางด้วยครับเมืองหางปานเฮียซวง เอ้ยปีกแม่ว่าไดปีกหงหางปานเฮียซวงครับพี่น้องเมืองไหน ครบทุกสัดส่วนครับนกตัวนี้ ให้สายตาผมก็ถือว่าเป็นนกที่ ที่สร้างความสุขให้คนเลี้ยงผู้เลี้ยงได้เลยนะครับนี่เมืองเมือง ระดับหาดาวแล้วครับบุคลิกภาพเนี่ย ตัวตนครับ ไล่ข้ามเนี่ยโอ้ไม่ต้องห่วงเลยพี่น้อง เขียวค่อนเดิมนำเสนอนะครับตัวเด่นครับ นี่นะครับเด้อ พี่น้องผู้ใดคิดอยากเลี้ยงนกงามนกรอใจดีนี่ติดต่อมาให้ผมเลยครับ ศูนย์ แปด เก้า หก หก เจ็ด แปด ศูนย์ แปด เก้า หก หก เจ็ด แปด แปด สาม หนึ่งครับพี่น้องนี่ ติดต่อมาหาผมเลยเลยครับ ใบม่วงใบเดียวผมก็เอาแล้วครับนี่ สีม่วงใบเดียวย้ายทันที เรื่องจบเลยครับตัวนี้ เมืองข้อพี่น้องเมืองข้อ กดแล้ว เมืองเจ้าง่าบดครับอินเด็กไม่คู่ใส่เลยง่าบด ที่แตก ข้อแตกมุนปันบักง่าครับตัวนี้ง่าบด นกไม้นี่แหละ คู่เสียงมวล อย่าได้ให้เขาได้สัตว์ขับได้ บ่ดีบ่เลี้ยงครับเขียวค้อนเดิมค่ายเนี่ยบ่ดีบ่เลี้ยง บางทีในตูน้ำเขาค่ายมาเถอะเป็นของแยกครับพี่น้องเมืองข้อนะ ไล่ในมุนอายะ ที่ที่ครับนี่ นกผมสามสิบตัวมีแบบนี้ลายข้อแบบมุนครับขมูล สลับขนาดไม่มีเลี้ยงครับตัวนี้ไล่ นี่ตัวใดไหมครับพี่น้องต่างกันบ่บุคลิกต่างกันบ่ หางเกือบบ่หมดกล่อง โอ้โอ้โอ้ใหญ่ครับอีลีนกตัวนี้ ผมกำอยู่ล้นมือเนาะ โหดแล้วครับไข่นี่เขียวค้อนเดิมจัดเขาแล้ว